เคยรู้สึกไหมคะ ว่าพอโตขึ้น ทุกอย่างมันดูจริงจังไปหมด จากเมื่อก่อนที่แค่เรียนให้ผ่านทำกิจกรรมให้สนุก วันนี้กลายเป็นต้องคิดเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องอนาคต เหมือนชีวิตไม่มีปุ่มหยุดพักให้เราเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Better Me ดีขึ้นทุกวัน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง โตเป็นผู้ใหญ่แบบไม่เครียด จัดการความกดดัน งาน เงิน และความคาดหวัง และเราจะเริ่มกันที่ ความจริงของคำว่าโตเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่มีใครบอกเราค่ะ ความจริงข้อแรกที่หลายคนเพิ่งมาเข้าใจตอนโตคือ การเป็นผู้ใหญ่ไม่ได้แปลว่าเราจะเก่งขึ้นทันที ไม่ได้แปลว่าเราจะมั่นใจในทุกการตัดสินใจ และไม่ได้แปลว่าเราจะหายกลัว แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือ เราไม่มีข้ออ้างให้หนีความรับผิดชอบอีกแล้วค่ะ ตอนเด็กเราอาจงอแงได้ ผิดพลาดแล้วมีคนคอยแก้ให้ แต่พอโตขึ้น ความผิดพลาดแต่ละครั้งมันมีผลจริง มีผลกับงาน กับเงิน กับความสัมพันธ์ มันเลยทำให้เรากดดันตัวเองโดยอัตโนมัติ กลัวพลาด กลัวไม่ดีพอ กลัวตามคนอื่นไม่ทัน ทั้งๆที่ความจริงแล้ว ทุกคนที่ดูเหมือนเก่ง เขาก็เคยผ่านจุดที่ไม่มั่นใจแบบนี้มาก่อนทั้งนั้นค่ะ อีกความจริงที่ไม่มีใครบอกคือ ยิ่งโต เรายิ่งต้องตัดสินใจเรื่องที่ไม่มีคำตอบถูกผิดชัดเจน ไม่มีใครบอกได้100%ว่าควรเลือกงานนี้ไหม ควรย้ายไหม ควรลงทุนไหม หลายอย่างต้องใช้ประสบการณ์และการลองผิดลองถูก ซึ่งมันเหนื่อยค่ะ แต่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต หลายคนเครียดเพราะคิดว่าผู้ใหญ่ต้องนิ่ง ต้องเข้มแข็ง ต้องรับไหวทุกอย่าง แต่ความจริงคือ ผู้ใหญ่ที่ดีไม่ใช่คนที่ไม่ล้มเลย แต่คือคนที่ล้มแล้วลุกเองได้ และรู้จักขอความช่วยเหลือเมื่อจำเป็นค่ะ การยอมรับว่าตัวเองยังไม่รู้ ยังไม่พร้อม ไม่ได้ทำให้เราดูแย่นะคะ แต่มันทำให้เราเป็นผู้ใหญ่ที่จริงใจและเติบโตได้เร็วขึ้นค่ะ และอีกเรื่องที่สำคัญมากคือ ไม่มีไทม์ไลน์ตายตัวว่าชีวิตต้องสำเร็จเมื่อไหร่ สังคมอาจบอกว่าอายุเท่านี้ควรมีบ้าน มีรถ มีเงินเก็บ แต่ชีวิตแต่ละคนต้นทุนไม่เหมือนกัน จังหวะไม่เหมือนกัน การเอาตัวเองไปเทียบกับเส้นทางของคนอื่น คือการสร้างความเครียดให้ตัวเองแบบไม่จำเป็นเลยค่ะ การโตแบบไม่เครียดจึงเริ่มจากการยอมรับว่า ช่วงนี้เราอยู่ในช่วงเรียนรู้ ไม่ใช่ช่วงพิสูจน์ตัวเองกับทั้งโลก เราไม่จำเป็นต้องเก่งที่สุดในห้อง ไม่จำเป็นต้องรวยเร็วที่สุดในรุ่น เราแค่ต้องซื่อสัตย์กับความพยายามของตัวเองในแต่ละวันก็พอค่ะ ถ้าวันนี้คุณกำลังรู้สึกว่า การเป็นผู้ใหญ่มันหนัก มันสับสน มันไม่มั่นคง อยากให้รู้ไว้นะคะ ว่านี่แหละคือกระบวนการเติบโต คุณไม่ได้แปลก คุณไม่ได้ล้มเหลว คุณแค่กำลังเรียนรู้บทใหม่ของชีวิตอยู่เท่านั้นเองค่ะ พอเราเข้าใจความจริงของการเป็นผู้ใหญ่แล้ว สิ่งต่อมาที่หนีไม่พ้นเลยก็คือ ความกดดันจากงานค่ะ หลายคนตื่นเช้ามาพร้อมความรู้สึกแน่น ๆ ในอก ยังไม่ทันเริ่มทำอะไรก็เหนื่อยแล้ว เพราะในหัวมีทั้ง deadline ความคาดหวังจากหัวหน้า จากลูกค้า จากทีม และที่หนักที่สุดคือความคาดหวังจากตัวเราเอง ความกดดันจากงานมันไม่ใช่แค่ปริมาณงานเยอะนะคะ แต่มันคือความกลัวว่าจะทำได้ไม่ดีพอ กลัวโดนตำหนิ กลัวพลาดแล้วเสียโอกาส ยิ่งเราโตขึ้น ตำแหน่งสูงขึ้น รับผิดชอบมากขึ้น เราจะยิ่งรู้สึกว่า ห้ามพลาด ซึ่งความคิดแบบนี้แหละค่ะ ที่ทำให้เราแบกโลกไว้คนเดียวโดยไม่รู้ตัว หลายคนพยายามเก่งทุกเรื่อง ทำเองทุกอย่างเพราะคิดว่าแบบนี้จะปลอดภัยที่สุด แต่ความจริงคือ ไม่มีใครเก่งทุกด้าน และไม่มีใครทำทุกอย่างได้ดีตลอดเวลา การโตแบบไม่เครียดคือการรู้จักแบ่งงาน ขอความช่วยเหลือ และยอมรับว่าทีมเวิร์กสำคัญกว่าฮีโร่คนเดียว อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เครียดคือการเอางานไปผูกกับคุณค่าของตัวเองค่ะ พองานดี เรารู้สึกว่าตัวเองมีค่า พองานพลาด เรารู้สึกว่าตัวเองแย่ ทั้งๆที่จริง ๆ แล้ว งานคือสิ่งที่เราทำไม่ใช่ตัวตนทั้งหมดของเราค่ะ ถ้าเราแยกสองอย่างนี้ออกได้ ใจเราจะเบาขึ้นมากเลยค่ะ ลองถามตัวเองดูนะคะ ว่าทุกวันนี้เราทำงานเพื่อพิสูจน์ตัวเองหรือเพื่อพัฒนาตัวเอง ถ้าเราทำเพื่อพิสูจน์ เราจะเครียดตลอดเวลา เพราะมันเหมือนต้องสอบทุกวัน แต่ถ้าเราทำเพื่อพัฒนา เราจะมองความผิดพลาดเป็นบทเรียน ไม่ใช่คำตัดสินชีวิตค่ะ การจัดการความกดดันจากงานไม่ใช่การหนีงาน หรือไม่รับผิดชอบนะคะ แต่คือการจัดลำดับความสำคัญให้ชัด รู้ว่าอะไรเร่งด่วน อะไรสำคัญ และอะไรที่ปล่อยผ่านได้บ้าง ผู้ใหญ่ที่เก่งไม่ใช่คนที่ทำทุกอย่างค่ะ แต่คือคนที่เลือกทำสิ่งที่สำคัญจริง ๆ สุดท้ายอยากให้จำไว้นะคะ ว่างานคือส่วนหนึ่งของชีวิต ไม่ใช่ทั้งชีวิต คุณมีคุณค่ามากกว่าตำแหน่งเงินเดือน และมากกว่าคำชมในที่ประชุมเสมอค่ะ ถ้าเหนื่อยก็พัก ถ้าหนักก็ปรับ ไม่จำเป็นต้องเก่งตลอดเวลา แค่ไม่หยุดพัฒนาก็เพียงพอค่ะ
อีกเรื่องที่ทำให้ผู้ใหญ่แทบทุกคนเครียดแบบเงียบๆคือเรื่องเงินค่ะ ต่อให้เราไม่พูดออกมาตรงๆ แต่ลึกๆแล้วมันคือแรงกดดันก้อนใหญ่ในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายรายเดือน ภาระครอบครัว เงินเก็บในบัญชี หรืออนาคตที่ยังมองไม่ชัด หลายคนเครียดไม่ใช่เพราะไม่มีเงินเลย แต่เพราะรู้สึกว่ามันไม่พอ ไม่พอกับมาตรฐานที่สังคมตั้งไว้ ไม่พอกับไลฟ์สไตล์ที่อยากมี ไม่พอกับความมั่นคงที่เราคาดหวัง และยิ่งเราโตขึ้น ตัวเลขในบัญชีกลายเป็นตัววัดความสำเร็จแบบไม่รู้ตัวค่ะ ความจริงที่ต้องยอมรับคือ เงินสำคัญ แต่เงินไม่ใช่ทุกอย่าง ถ้าเราเอาความมั่นคงทางใจไปผูกกับจำนวนเงินทั้งหมด ชีวิตเราจะสั่นไหวตลอดเวลา เพราะรายได้ขึ้นลงได้เสมอ เศรษฐกิจเปลี่ยนได้เสมอ แต่ทักษะ ความสามารถ และวินัยของเราคือสิ่งที่ควบคุมได้มากกว่าค่ะ การจัดการเรื่องเงินแบบไม่เครียด เริ่มจากการมองความจริงอย่างตรงไปตรงมา กล้าดูรายรับรายจ่ายของตัวเอง กล้ารับรู้ว่าตอนนี้เราอยู่จุดไหน เพราะหลายครั้งที่ความเครียดมันเกิดจากการไม่กล้าดูมากกว่าปัญหาจริง ๆ พอเรากล้าเปิดดู เราจะเริ่มเห็นทางออกค่ะ อีกอย่างที่สำคัญคือ อย่าเอาความเร็วของคนอื่นมาเป็นมาตรวัดชีวิตเรา บางคนอาจมีบ้านเร็ว มีรถเร็ว มีเงินเก็บเร็ว เพราะต้นทุนเขาต่างจากเรา การเปรียบเทียบทางการเงินคือกับดักที่ทำให้เราหมดกำลังใจโดยไม่จำเป็นเลยค่ะ ผู้ใหญ่ที่โตแบบไม่เครียด คือคนที่วางแผนการเงินแบบพอดี ไม่ใช่กดดันตัวเองจนไม่มีความสุข เราสามารถเก็บเงินและยังใช้ชีวิตได้ เราสามารถวางแผนอนาคต และยังให้รางวัลตัวเองในปัจจุบันได้ ความสมดุลสำคัญกว่าความสุดโต่งค่ะ และอยากฝากไว้อีกอย่างนะคะ ว่ารายได้ของคุณไม่ได้สะท้อนคุณค่าของคุณเสมอไป คุณอาจกำลังอยู่ในช่วงเริ่มต้น ช่วงปรับตัว หรือช่วงสร้างรากฐาน ซึ่งมันอาจยังไม่หวือหวา แต่ถ้าคุณยังพัฒนาตัวเอง ยังเรียนรู้ ยังวางแผน นั่นแปลว่าคุณกำลังเดินไปข้างหน้าแล้วค่ะ นอกจากงานและเงินแล้ว อีกแรงกดดันที่หนักไม่แพ้กันเลยคือความคาดหวังจากครอบครัวและสังคมค่ะ บางครั้งไม่มีใครพูดตรงๆด้วยซ้ำ แต่เรารู้สึกได้จากคำถามเล็กๆ เช่น เมื่อไหร่จะเลื่อนตำแหน่ง เมื่อไหร่จะมีบ้าน เมื่อไหร่จะแต่งงาน หรือแม้แต่ทำไมยังไม่ประสบความสำเร็จเหมือนคนอื่น คำถามเหล่านี้อาจไม่ได้มีเจตนาร้าย แต่ถ้าเราเก็บมาคิดซ้ำๆ มันจะกลายเป็นแรงกดดันที่บั่นทอนใจเราโดยไม่รู้ตัวค่ะ เราเริ่มรู้สึกว่าต้องทำให้ได้ ต้องพิสูจน์ให้เห็น ต้องไม่ทำให้ใครผิดหวัง จนลืมถามตัวเองว่า แล้วเราล่ะ ต้องการอะไรจริง ๆ ค่ะ การโตเป็นผู้ใหญ่แบบไม่เครียด ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่แคร์ความรู้สึกของคนรอบข้าง แต่คือการแยกให้ออกว่า ความคาดหวังไหนเรารับได้ และความคาดหวังไหนที่มากเกินไปค่ะ ผู้ใหญ่ที่มีวุฒิภาวะ คือคนที่เคารพผู้อื่น แต่ก็เคารพขอบเขตของตัวเองด้วยค่ะ บางครั้งเราต้องกล้ายอมรับว่า เราไม่สามารถทำให้ทุกคนพอใจได้ทั้งหมด และมันไม่ใช่หน้าที่ของเราที่ต้องทำแบบนั้นตลอดเวลา ชีวิตเราไม่ได้มีไว้เพื่อสอบผ่านความเห็นของทุกคน แต่มีไว้เพื่อใช้ชีวิตในแบบที่เรารับผิดชอบ และภูมิใจได้ค่ะ สิ่งสำคัญคือการสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา หากเรารู้สึกกดดัน ลองคุยด้วยเหตุผล ไม่ใช่ด้วยอารมณ์ บอกเป้าหมาย บอกแผนของเราให้ชัด เพราะหลายครั้งความคาดหวังเกิดจากความไม่เข้าใจ เมื่อเขาเห็นว่าเรามีทิศทาง เขาอาจลดความกังวลลงเองค่ะ และสุดท้ายอยากให้จำไว้นะคะ ว่าความสำเร็จไม่มีสูตรเดียว ไม่มีเส้นชัยเดียว ชีวิตที่ดีไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร ถ้าวันนี้คุณกำลังเดินในเส้นทางที่คุณเลือกเอง แม้มันจะช้ากว่าคนอื่น แต่มันคือเส้นทางที่คุณรับผิดชอบ นั่นแหละคือความเป็นผู้ใหญ่ที่แท้จริงค่ะ
อีกตัวร้ายเงียบๆที่ทำให้ผู้ใหญ่จำนวนมาก เครียดโดยไม่รู้ตัว คือการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นค่ะ ยิ่งในยุคโซเชียล เราเห็นความสำเร็จของคนอื่นแทบทุกวัน เห็นเพื่อนเลื่อนตำแหน่ง เห็นคนรุ่นเดียวกันมีธุรกิจ มีบ้าน มีรถ มีชีวิตที่ดูดีไปหมด จนบางทีเราก็เผลอถามตัวเองว่า แล้วเราทำอะไรอยู่ การเปรียบเทียบมันเกิดขึ้นได้เป็นธรรมชาติค่ะ แต่ปัญหาคือเรามักเอาเบื้องหลังที่ยังไม่เสร็จของตัวเอง ไปเทียบกับภาพที่คัดมาแล้วของคนอื่น เราเห็นผลลัพธ์ แต่ไม่เห็นความเหนื่อย ความล้มเหลว หรือความเสี่ยงที่เขาผ่านมา เลยทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองช้ากว่า ทั้งๆที่จริง ๆ แล้ว เส้นทางของแต่ละคนไม่เหมือนกันเลยค่ะ การโตแบบไม่เครียด คือการเปลี่ยนจากการเปรียบเทียบกับคนอื่น มาเปรียบเทียบกับตัวเองในอดีต วันนี้เราเก่งขึ้นไหม มีวินัยขึ้นไหม ใจแข็งแรงขึ้นไหม ถ้าใช่ แปลว่าเรากำลังพัฒนาอยู่ ต่อให้ยังไม่ถึงเป้าหมายใหญ่ ก็ไม่ได้แปลว่าเราล้มเหลวค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากคือ การนิยามความสำเร็จในแบบของตัวเองค่ะ ถ้าเรายืมนิยามของสังคมมาใช้ เช่น ต้องรวยมาก ต้องดังมาก ต้องมีตำแหน่งสูงมาก เราจะวิ่งไม่จบ เพราะมาตรฐานมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้าเราถามตัวเองว่าสำหรับเราชีวิตที่ดีคืออะไร คำตอบอาจเรียบง่ายกว่านั้นมากค่ะ บางคนต้องการความมั่นคง บางคนต้องการอิสระ บางคนต้องการเวลาให้ครอบครัว ไม่มีแบบไหนถูกหรือผิด ปัญหาเกิดขึ้นเมื่อเราใช้ชีวิตแบบหนึ่ง แต่ลึกๆแล้วหัวใจเราอยากได้อีกแบบหนึ่ง นั่นแหละค่ะ ที่ทำให้เราเหนื่อยโดยไม่รู้ตัว สุดท้ายนี้อยากชวนคุณกลับมามองชีวิตตัวเองด้วยความเมตตา อย่าดูถูกความพยายามของตัวเอง เพียงเพราะมันยังไม่ยิ่งใหญ่เท่าใคร การเติบโตบางอย่างอาจไม่ได้วัดจากเงินหรือตำแหน่ง แต่วัดจากความนิ่ง ความเข้าใจตัวเอง และความกล้าที่จะเป็นตัวเองมากขึ้นค่ะ และเมื่อเราผ่านเรื่องงาน เรื่องเงิน ความคาดหวังและการเปรียบเทียบมาแล้ว คำถามสุดท้ายที่สำคัญมากคือ แล้วเราจะสร้างชีวิตในแบบของตัวเองยังไง โตแบบมีความสุข ไม่ใช่โตแบบอดทนไปวันๆค่ะ การโตแบบมีความสุขไม่ได้แปลว่าไม่มีปัญหาเลยนะคะ แต่มันคือการที่เรารู้ว่าเรากำลังเดินไปทางไหน และเส้นทางนั้นมันมีความหมายกับเรา ไม่ใช่แค่ทำไปเพราะกลัวตกขบวน หรือกลัวสายตาคนอื่น ผู้ใหญ่ที่ใจสงบ คือคนที่มีทิศทางชัดเจน แม้จังหวะจะช้าบ้างเร็วบ้างก็ตามค่ะ เริ่มจากการถามตัวเองง่าย ๆ ว่า ถ้าไม่ต้องเอาใครมาเปรียบเทียบ ชีวิตในอีก 3-5 ปีข้างหน้าที่เราอยากเห็นคือแบบไหน อยากทำงานแบบไหน ใช้ชีวิตแบบไหน มีเวลายังไงกับคนที่รัก คำถามพวกนี้จะช่วยให้เราค่อยๆ วางแผนชีวิตจากข้างใน ไม่ใช่จากแรงกดดันข้างนอกค่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากคือ การดูแลสุขภาพกายและใจ เพราะต่อให้เรามีงานดี มีเงินดี แต่ถ้าใจพัง เหนื่อยล้า หมดแรงบันดาลใจ ทุกอย่างก็ไม่มีความหมาย การพักผ่อน การออกกำลังกาย การมีเวลาส่วนตัว ไม่ใช่เรื่องฟุ่มเฟือยค่ะ แต่คือพื้นฐานของการเป็นผู้ใหญ่ที่แข็งแรง และอย่าลืมให้พื้นที่กับความสุขเล็กๆ ระหว่างทางนะคะ อย่ารอให้ถึงเป้าหมายใหญ่ก่อน แล้วค่อยอนุญาตให้ตัวเองมีความสุข เพราะชีวิตไม่ได้มีแค่เส้นชัย ชีวิตคือทุกวันระหว่างทาง ถ้าวันนี้เรายังยิ้มได้ ยังหัวเราะได้ ยังขอบคุณสิ่งเล็กๆ ได้ นั่นคือความสำเร็จรูปแบบหนึ่งแล้วค่ะ ก่อนจะจบตอนนี้อยากฝากความเห็นส่วนตัวของเรานิดนึงนะคะ เราเชื่อว่าการเป็นผู้ใหญ่ที่ดี ไม่ใช่คนที่ไม่มีปัญหา แต่คือคนที่รับผิดชอบชีวิตตัวเองได้ และยังใจดีกับตัวเองพอในวันที่มันหนัก ถ้าเรากดดันตัวเองเกินไป ชีวิตจะกลายเป็นสนามสอบตลอดเวลา แต่ถ้าเราให้กำลังใจตัวเองเป็น ชีวิตจะกลายเป็นพื้นที่เรียนรู้ค่ะ แล้วคุณล่ะคะ ตอนนี้อะไรคือแรงกดดันที่หนักที่สุดในชีวิต งาน เงิน หรือความคาดหวังจากใครบางคน ลองทบทวนดูนะคะ ว่าเรากำลังใช้ชีวิตตามเสียงหัวใจตัวเองมากแค่ไหน ขอบคุณที่อยู่ฟังจนจบนะคะ ถ้าตอนนี้คุณกำลังพยายามอยู่ แม้มันจะเหนื่อย แปลว่าคุณกำลังเติบโต แล้วเราเชื่อว่าคุณจะค่อยๆดีขึ้นในแบบของคุณเองค่ะ แล้วพบกันตอนหน้ากับ Better Me ดีขึ้นทุกวันค่ะ